สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แนวทางหวยฮานอยนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และขอให้ทุกท่านโชคดี สำหรับแนวทางหวยฮานอยนะคะ ผลรางวัล 62650 ค่ะ และเลขเด่นของเราเลข 0 มาทำงานข้างล่างนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะคำนวณกันต่อกับหลัก 10 บนได้แก่เลข 2 หลัก 10 ล่างได้แก่เลข 5 และบวกด้วยเลข 7 ตามสูตรค่ะ2บวก5บวก7ได้ 14 นะคะ แล้วเอาเลข 4 ตัวสุดท้ายมาเป็นเลขเด่นตัวที่ 1 นับเพิ่มอีก 1 แต้มก็คือเลข 5 นั่นเองค่ะ เอาละค่ะในวันนี้ 4 กับ 5 เดี๋ยวมาลุ้นนะคะว่าจะมาหรือเปล่า และแอดมินเลือกจับคู่อะไรให้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ คือเลข 1